เพจ World Update ได้โพสต์ข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจโดยระบุว่าชาติตะวันตกและยูเครนรายงานบ่อยครั้งตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วว่าอาวุธรัสเซียใกล้จะหมดเหลือขีปนาวุธใช้ได้อีกไม่กี่วันก็หมดแต่ที่ผ่านมาแล้วกว่าสิบเดือนรัสเซียยังถล่มเอาคืนยูเครนและกองกำลังผสมทุกวันไม่มีแผ่วแถมหนักขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆและปล่อยอาวุธแปลกๆไฮเทคออกมาให้ตลาดอาวุธฮือฮาไม่หยุดขณะที่ปีนี้ชาติตะวันตกนาโต้ต่างพากันประกาศให้กู้อาวุธเพิ่มเติมแก่ยูเครนเพื่อมารุมรัสเซียดังนั้นประธานาธิบดีปูตินได้สั่งการให้พลเอกเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะนำมาสวนกลับชาตินาโต้ฉุดให้ติดลมสงครามทุ่มเงินค่าอาวุธเศรษฐกิจย่อยยับจนชาติในสหภาพยุโรปต้องล้มละลายโดยรัสเซียย้อนเกร็ดติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยร้ายแรงหลากหลายประเภทในปี สองพันยี่สิบสาม นี้กลาโหมรัสเซียประกาศว่าจะขยายอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศเทคโนโลยีการบินโดรนและเพิ่มการผลิตเครื่องบินใหม่เสริมจากของเดิมประจำการแล้วดังนี้ หนึ่ง เครื่องปล่อยพร้อมขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นยาสรุ่นอวันการ์ดรุ่นซามัตรวมกัน ยี่สิบสอง ระบบอาวุธรัสเซียทุกชนิดติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ที่มีราว หกพัน หัวรบยิงถึงสหรัฐยุโรปและชาติที่เป็นภัยคุกคามได้ตลอดเวลา สอง เครื่องบินบรรทุกขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ตูหนึ่งหกศูนย์จำนวนสามลำใช้สำหรับยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกขีปนาวุธร่อนชนิดต่างๆติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ตามต้องการและบรรทุกระเบิดมหาปลัยเช่น เอฟ เอ บี ทิ้งใส่เป้าหมายจนราบเหมือนที่ยูเครนโดนทุกวันนี้ สาม เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของโครงการโบเร เอ เอ็มพอเลอร์อเล็กซานเดอร์ ทรี และรุ่นอื่นๆรวมจำนวนสี่ลำติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ทุกลำ สี่ เรือรบผิวน้ำ สิบสอง ลำติดตั้งระบบปล่อยขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ขณะนี้เรือฟริเกตแอดมิรัลกอสคอฟของรัสเซียได้แล่นเข้าใกล้อาณาเขตทะเลของสหราชอาณาจักรแล้วพร้อมรับคำสั่งโจมตีด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเซอร์คอนติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ทันทีโดยมีเรือรบอังกฤษล้อนจะตามประกบ ห้า เพิ่มการผลิตขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงความแม่นยำสูงรุ่นคิวซานและเซอร์คอนอีกจำนวนไม่อั้นเพราะรัสเซียมีโรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ป้อนการผลิตอาวุธโดยเฉพาะ ส่วนยูเครนนั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพของนาโต้สารพัดรุ่นยังไม่สามารถสกัดโดรนพลีชีพ Geran-2 ของรัสเซียเสียงมอเตอร์ไซค์แว้นได้ ยูเครนจึงสร้างระบบ Anti-Drone ขึ้นมาเองโดยใช้ปืนกล Maxim แบบแกนร่วมจากรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่โซเวียตเคยใช้รุ่นคุณปู่เมื่อ แปดสิบสอง ปีก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยนำไปติดตั้งอยู่ที่ด้านบนสุดของอาคารสูงในเมืองหลวงกรุงเคียฟเพื่อเอาไว้ยิงกราดใส่โดรนพลีชีพ Geran-2 รัสเซียที่บินมาทุกวันเวลาใดคาดเดาไม่ได้เพื่อโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานไฟฟ้าในช่วงฤดูหนาวนี้แต่ปัญหาใหญ่คือลูกปืนกล Maxim ที่ยิงจากตึกสูงจะกลายเป็นฝนเหล็กห่าใหญ่ตกลงมาใส่รถยนต์ที่พักอาศัยและชาวยูเครนเองที่จะโดนลูกหลงจากลูกปืนกลนี้คล้ายโดนลูกจรวดต่อต้านอากาศยานเทพของนาโต้ที่ตกลงมาโจมตีถล่มอาคารในกรุงเคียฟจนวินาศเหมือนที่ผ่านมายูเครนทนอีกนิดทิ้งระบบต่อต้านอากาศยานเทพหันมาใช้ปืนกลรุ่นคุณปู่สาดกระสุนฝนเหล็กห่าใหญ่ตกใส่เมืองหลวงแน่นอน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store